ยังน้องให้หัวใจ แค่นี้
แมงมณีวันค่ะคนนี้ค่ะแมงมณีวันนักร้องชื่อดัง
ครับ ก็ สวัสดีครับ กับเรียนท่านประธานนะครับท่านชยาพรหมารัฐมนตรี ช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับพร้อมคณะและก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวหนองบัวลุ่มภูทุกท่านนะครับแล้วก็ชาวควายทุกคนนะครับผมแมนมณีวรรณนะครับวันนี้ผมนำเจ้าขุนไกรนะครับซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ประจำหลักที่ฟาร์มกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลนะครับขุนไกรเนี่ยอายุสามปีสองเดือนนะครับแล้วก็เป็นลูกของ เพชรเชียงคำ นะครับแล้วก็พ่อวันชนะนะฮะ ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่อยู่ประจำฟาร์มของเราตอนนี้ ถ้าใครอยากไปดูลูกขุนไกรไปดูที่กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลได้เลยเพราะว่าเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สิบ คือตัวเมีย นะครับตัวเมียเกือบทั้งหมดมีตัวผู้แค่ตัวเดียวนะครับนี่คือจุดเด่นของเขานะครับตอนนี้ท้องกับทอแสงแล้วก็ปานวาดในคอกด้วยก็ถือว่ารอลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ เก้าสิบห้า ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นให้ลูกเป็นตัวเมียนะครับก็ฝากให้ติดตามด้วยก็ขุนไกรนี่เป็นแชมป์ล่าสุดที่เป็นแกรนด์แชมป์นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้ก็มาร่วมก็ถือว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่จะพัฒนาควายไทยเป็นพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งที่จะพัฒนาควายไทยต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พวกเอาอีกแค่ก่อนเดี๋ยวเนาะ
เชิญครับ
เชิญค่ะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไป
บิ๊กบอส
มีหลายตัวนะมาวันนี้นะคะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดี คนรักควายแล้วกันนะครับทุกๆคนนะครับก็ตัวนี้คือ เจ้าบิ๊กบอส